ไปถอนฟันมา ดูแก้มไม่เท่ากัน ข้างนี้ไม่บวม ข้างเนี้ยบวม ทรมานโคตรเลย ตอนถอนไม่เท่าไหร่ ผมเผิมไม่เอาอะไรสักอย่าง ปล่อยมันอีหลุ่งอีหลิ่ง ตอนหมอฉีดยาชาสิ ที่ข้างฟันนี่นิดนึง เพดานนิดนึง โคตรเจ็บเลย ฉีดยาชาเสร็จใช่ไหม ก็ส่งป้าน้อยไปเอ็กซเรย์ดู หมอก็บอกว่ามันมีอยู่สองซี่ เหลือแต่ตอ หมอแนะนำให้เอาออกทั้งสองนะ ก็เลยย้อนถามคุณหมอ หมอว่า เอาซี่ที่ปวดออกก่อนได้ไหมคะ คุณหมอก็บอกว่า หมอแนะนำให้เอาออกทั้งสองเลย เพราะมันเป็นตอเน่าๆ ฟังแล้วปวดใจจัง หมอเขาก็พูดความจริงอะเนาะ ตอเน่าๆ เพราะมันเหลือแต่ตออะ แล้วตรงกลางมันกลวงๆ มีเศษอะไรไปติดมันก็ปวด แล้วก็ทนมาเป็นปีเป็นชาติตั้งแต่อยู่บ้านป้าหนอนู่น บ้านเช่าอะเนาะ ตอนที่ถูกเนรเทศไปอยู่บ้านเช่า ชีวิตมีการถูกเนรเทศด้วยนะ ชีวิตป้าน้อยนี่ มันมีเรื่องให้ต้องเนรเทศตัวเองไปอยู่บ้านเช่า แล้วก็กลับมาอยู่ใต้ยุ้งข้าวอีกพักหนึ่ง แล้วก็อยู่เพิงเล้าไก่แม่อีกพักหนึ่ง จนกระทั่งมาดูแลพ่อแล้วพ่อเสีย ทนมาได้นานแล้วนะ หมอถามว่า อะไรนะ ปวดนานหรือยัง เป็นนานหรือยัง โอ้ย ตอบหมอยังไงดี ก็เลยตอบว่า ทนมานานนมเนแล้วค่ะ ถ้าส่วนตัวแล้ว ถ้าเกิดคุณหมอเป็นอย่างเงี้ย ตัวหมอ คุณหมอเองเนี่ย คุณหมอจะทำยังไง หมอบอก แนะนำให้ถอนทั้งสองเลย ก็เลยบอกคุณหมอว่า แม่กลัวจังเลย คุณหมอแม่กลัว เอาซี่เดียวก่อนไหม หมอสองเหอะ เพราะมันติดกันอย่างเงี้ย จะเอาไว้ทำไม เน่าๆ ตอเน่าๆ โอ้โห ไปเอ็กซเรย์มา เขาก็ดู เขาบอกว่า ไม่มีปัญหาอะไร ถอนได้ แต่ให้ตัดสินใจอีกทีนะ เออ ให้คนไข้ตัดสินใจอีกทีนึงว่า จะซี่เดียวหรือจะสอง แต่แนะนำให้สอง เออ ก็ถามกันไปถามมา ไหนๆ ก็จะเจ็บตัวแล้วนะ ก็เลยบอกว่า สองก็สองค่ะ อะไรเงี้ยนะ ถอน ไอ้ซี่แรกมันมีอยู่สองอย่าง เพราะมันหลุดไปหลาย หลุดไปเยอะ เหลือสองอย่างเล็กๆ นิดๆ มันก็ดึงง่ายอยู่ แต่ไอ้ซี่ที่ตออีกตอหนึ่งอะ มันตอใหญ่อยู่นะ หมอก็ดึงนานเหมือนกันนะเนี่ย แล้วมันก็มีแผลฉีกเนาะ เออ ผู้ช่วยเขาก็ดึงดึง คุณหมอก็ดึงดึงดึงออก ทีนี้ไอ้เราก็รู้สึกว่ามันชักจะเจ็บแล้วนะ สงสัยยาชามันใกล้จะหมดฤทธิ์เนาะ ก็อึอะไรเงี้ยนะ โอ๊ะ อะไรเงี้ย คุณหมอก็เจ็บบ่ คนไข้เจ็บบ่ เดี๋ยวฉีดยาชาเพิ่ม พอได้ยินคำว่าฉีดยาชาเพิ่มใช่ไหม ก็บอก อื้อ เจ็บไหม อื้อ ทั้งที่เจ็บนะ คราวนี้ดึงไปดึงมาดึงไปดึงมา ถึงขั้นตอนจะเย็บ เย็บ แต่แรกก็จะเย็บเข็มเดียวใช่ไหม เย็บไปเย็บมาหมอมือแรง ดึงเอาไหมขาดไปเลยอะ ก็รู้ตัวนะว่ามันขาด ก็หมอบอก เอ้า ว่าจะเย็บเข็มเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ มันก็บอกช่วยหมอหน่อย ช่วยหมอทำงานหน่อย อ้ากว้างๆ เออ แล้วก็เงยหน้าเยอะๆ อะไรเงี้ย ก็ทำตามเขา โอ๊ย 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 จะมาหาวอะไรตอนนี้ ฝั่งนี้ส่องไฟ ฝั่งนี้ดูดน้ำออก ไฟอยู่ตรงนี้ คุณหมออยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งที่ถอน แล้วผู้ช่วยเขาก็บอกว่า ยังไม่หมด เขาเห็นอะ มีเนื้อ มีอะไร เศษฟันติดอยู่ฝั่งนี้ ก็หมอแงะออก แงะออก แงะออก แงะกึกงักกึกงัก แงะคีมคีบอะไรเงี้ยนะ แต่ส่วนตัวป้าน้อยรู้สึกว่า มันจะหมดก็ไม่ใช่นะ เหมือนมันค้างอยู่ เหมือนราก เหมือนฟันนะมันค้างอยู่ในเนื้อ เรารู้ เราเป็นเจ้าของ เรารู้ใช่ไหม เออ หมอก็พยายามคว้าน หมอพยายามดึงอะไรอย่างเงี้ย นานนะ เขาก็ไม่มั่นใจว่าจะหมดหรือยังใช่ไหม ทีนี้เขาบอก เย็บใหม่ สรุปสามเข็ม หลุดไปเข็มหนึ่งใช่ไหม เย็บใหม่อีกสอง พอเย็บเสร็จคุณหมอก็เกิดอาการไม่มั่นใจ ก็คว้านก็แคกก็แคก ตรงที่มันซี่ที่มันมีสองแง่งนี่แหละ อีกซี่หนึ่งคงเป็นแผลเนาะ พอเย็บเสร็จเขาก็พยายามจะควานหาเศษฟันอะ พอเสร็จ เจ็บนะ จะบอกให้ก่อนว่ายาชามันหมดฤทธิ์ ทำไมยาชามันหมดไวจัง ป้าน้อยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เมื่อก่อนนี่ที่ตึกเก่าเนี่ยนะ ป้าน้อยก็ทำอาการแบบเนี้ย คือบอกคุณหมอคะ แม่เปลี่ยนใจได้ไหม แม่จะไม่ถอนแล้ว คุณหมอบอก ไม่ได้นะแม่ ถ้าแม่กลับบ้านไปไม่ยอมถอนเนี่ยนะ ถ้ากลับมาอีกทีนี่นะ ทางเราจะไม่รักษาให้นะ เขาว่างี้นะ ป้าน้อยก็ว่า เออ ถอนก็ถอน กลัวหมอไม่รักษาให้ใช่ไหม เออ แล้วทีนี้คราวนี้เขาก็บอกว่า เดี๋ยวก่อน เสร็จแล้วส่งไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งเนาะ ป้าน้อยก็ไปนั่งรอกัดผ้าก๊อซ หน้าอย่างเงี้ย จ๋อยๆ ยอมรับว่าเรื่องฟันนี่มันตามราวีตั้งแต่สมัยเรียนนะ อยู่แม่ริมอะ มศ. 5 ตอนนั้นรุ่นสุดท้าย ป้าน้อย รุ่นสุดท้ายก็เจอนะ เจอฟัน ไปถอนที่ในค่าย โอ้โห ครั้งแรกในชีวิต มาเจอครั้งนี้อีก ไปเอ็กซเรย์ซ้ำใช่ไหม พอถึงคิวเอ็ก มันก็ง่ายหรอก มันอยู่ฝั่งนี้นะ เอาฟิล์มเขายัดตึ๊กก็เสร็จ ก็ส่องดู แล้วก็เอามาให้คุณหมอดูอีกรอบ เออ คุณหมอก็นั่งดู ป้าน้อยก็อยู่ข้างหลังคุณหมอ ยืนข้างหลัง ก็เห็นภาพ มันก็เห็นภาพเป็นหลุมๆ ฝั่งนี้ก็เป็นซี่ๆๆ ไปใช่ไหม คุณหมอก็ไม่แน่ใจ สงสัยอาจารย์หมอเดินผ่านมาหรือเพื่อนหรืออะไร เป็นผู้หญิง ก็สะกิด ดูช่วยหน่อย หมดหรือยัง หมอผู้หญิงได้ยิน เออ หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้โห ป้าน้อยนึกดีใจนะ เยี่ยมเยี่ยมเลย เป็นคำตอบที่สุดยอด กลัวจะกลับไปนั่งแล้วคว้านอีกอะ ยามันก็หมดฤทธิ์แล้วเนาะ อะไรของเขานะ ครึ่งชั่วโมงก็ไม่ถึง ยาชาหมดฤทธิ์ว่ะ ได้ยามาสองตัว อักเสบ แก้อักเสบสองแผง พาราสองแผงเนาะ เออ ไปที่การเงินชั้น 3 ไปยื่นเสร็จเขาก็เรียก เรียกเสร็จเขาก็บอกว่ามีนัด นี่ใบนัดเก็บไว้นะ นัดตัดไหมอาทิตย์หน้า แล้วก็นั่งรอยานะ อ้าว ลืมเก็บตังค์หรือเปล่าเนี่ย เงินก็ไม่เก็บ ที่จริงอย่างน้อยมันต้อง 30 บาทใช่ไหม ไอ้นี่เขาเขียนว่าอะไรนะ รับรู้รายจ่ายแล้วอะไรเงี้ย เออ อะไรก็งงง เออ ก็แล้วแต่เขานะ แค่เราปวดเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว เขาจะเก็บก็เก็บ เขาไม่เก็บก็เรื่องของเขาใช่ไหม ก็นั่งรอ ได้ B เขาเขียนว่า B74 ใช่ไหม โอ้โห กำลังเรียก B45 46 47 48 49 50 โอ้ย นางเอ้ย 74 อะ แล้วตูจะรอไหวไหมเนี่ย กัดผ้าก๊อซก็นั่งคิดใช่ไหม ไอเราก็คาบอะไรนานๆ ไม่ได้ฝั่งเนี้ย ไอ้ฝั่งนี้ยังพอทนนะ ฝั่งนี้ไม่ไหว หันซ้ายหันขวา มีกระดาษทิชชู่ติดกระเป๋าไปด้วย พกกระเป๋างานไว้ด้วยใช่ไหม ก็เลยแอบคายแล้วก็พัน เออ ยังไม่ได้ทิ้งเลยอยู่ในกระเป๋า เออ คายออก โทษนะ คายออกแล้วก็เอาใส่กระเป๋าไว้นะ ก็นั่งรอสักแป๊บแป๊บนึง เขาก็เรียกคุณนิรมัย อะไรนะ ช่องอะไรนะ เอ๊ะ ช่อง F39 โคตร โคตรดีใจเลยอะ ก่อนหน้านั้นที่บอกว่าคายผ้าก๊อซทิ้งเนี่ยนะ รีบกินยาที่ติดตัวไป 1 เม็ดอะ แก้ปวด ที่ซื้อ อะไรนะเขาเรียก ซื้อที่เหมืองผา ที่คุณหมอเหมืองผา เหลือ 3 เม็ด ซื้อมาก่อนหน้า กินก่อนหน้าเนี่ย ซื้อมา 10 เม็ด เม็ดละ 3 บาท สีเหลืองๆ เนาะ มันไม่อยู่ มันบวมอะ ลูกก็เลยบอกว่าต้องไปถอนออกแล้ว อาการไม่ดีนะ เกิดติดเชื้อในกระแสเลือดนี่ลำบากนะ แม่เขาว่างี้นะ ถ้าไม่บวมนี่ไม่ไปนะเนี่ย ทานยาก่อนเม็ดหนึ่ง พอหมอเรียกปุ๊บ หมอบอกให้ทานพาราทันทีนะ ถ้าปวด เดินเดินมาที่รถ กะนะ ถึงรถปุ๊บจะทานพาราเพิ่ม 1 เม็ด เอ๊ะ ก็มานั่งคิด มันติดกันหรือเปล่า 2 เม็ด ไม่เอา ทานเม็ดเดียวก่อน ก็ขึ้นรถกลับบ้านเนี่ย มาถึงบ้านให้พวกต้มข้าวให้ หม้อก็จิตริดหนึ่ง บอกข้าวต้ม หัวโจ๊ก กลายเป็นข้าวน้ำแห้ง นึกออกไหม มันเหมือนข้าวสวยเลย แล้วตูจะกินยังไง แต่มันก็นิ่มกว่าข้าวสวยนะ เขาบอกว่าเอาน้ำร้อนเทใส่ แล้วก็คนๆ แล้วก็ทานได้เลย เออ ก็เลยพอทำให้เราเสร็จก็ออกไปกับเพื่อน เลย เอ้ย ทำยังไง ก็เลยเทน้ำเข้าใส่ข้าวเนาะ พยายามทานอยู่ฟากนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ทานไม่ได้ พยายามเอียงทานฝั่งนี้เนาะ ทานเสร็จก็ทานยาตามไป มันก็ดีขึ้นเนาะ รู้สึกว่าไม่ปวด รู้สึกว่าได้ทายาแก้อักเสบไปเม็ดนึง พาราไปเม็ดนึง ก็มันก็ดีขึ้นใช่ไหม ตอนเย็นก็พยายามอาบน้ำ พยายาม ต้องใช้คำว่าพยายามนะ เพราะว่า 2 วันก่อนมือตรงนี้เห็นไหม ไม่ให้ถูกน้ำ มันก็เลยเปื้อนๆ ยา มันก็เลยพองๆ แมงป่องต่อย ไปเอาฟืนมาก่อให้วัว ข้างนี้ก็เดี้ยงนะ โธ่ โคตรเจ็บ อะไรของเขา มันจะมาทดสอบชีวิตป้าน้อยอะไร สองสามเรื่องทีเดียวนะ ก็เลยเอามือฝั่งซ้ายเนี่ย วางที่ผนังไว้ แล้วข้างขวาก็ลาด ลาดอาบไป อาบเสร็จทานข้าวเสร็จใช่ไหม ก็มาทานยา ทานยาเสร็จก็นั่งเล่นไป เล่นเสร็จก็เลยมาถ่ายคลิปวิดีโอไว้ดูวันหน้า ฝาก FC กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ด้วยนะคะ เผื่อป้าน้อยผ่านกฎเกณฑ์ ป้าน้อยจะได้มีรายได้เลี้ยงตัวเองมั่งเนาะ ขอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กดติดตามให้ บางคนเขาก็ไม่ได้โหลด YouTube มาลงใช่ไหม เขาก็เลยทำไม่เป็นกัน เอ้ย เราก็แล้วแต่เนาะ ใครทำเป็นก็ช่วยกดหน่อยนะ ป้าน้อยไม่เหลือใครแล้ว พ่อก็ไป แม่ก็ไป น้องก็อยู่ที่ ลูกก็อยู่ทางหนึ่ง ป้าน้อยก็อยู่ดอยเนี่ย บางทีก็ทำตัวง่ายๆ ชิวๆ ให้มันพ้นไปวันๆ หนึ่ง แต่เจ็บปวดอย่างนี้มัน โอ้ย โคตรทรมานเลยนะ ขอให้ทุกๆ คนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จนเนาะ ปีใหม่ 65 ก็มาถึงแล้ว ที่บ้านเก่าอาจไม่ได้อยู่ อาจไม่ได้เจอ แต่ก็ไม่ได้หายหน้าไปไหน ป้าน้อยมาอยู่ดอย ป้าน้อยก็แวบไปก็แวบมา ตามเรื่องตามราว จะเป็นคนดอยไปซะแล้วก็ไม่รู้เนาะ ยังไงก็ฝากกดด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้มีแรงใจทำ เพราะว่าอย่างว่านั่นแหละ อยากมีรายได้กับเขามั่งเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ค่ะ